สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะ
แจ้งทุกคนในกลุ่มนะครับเป็นเฟซปลอมนะครับ
น้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 7 กันยายน 2567 ค่ะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่าเนาะค่ะ ของวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันที่ 7 ค่ะ
แจ้งทุกคนในกลุ่มนะครับ เป็นเฟซปลอมนะครับ
FC จ๋าแม่เพ็ญอยากแจ้งมิจฉาชีพเรื่องมิจฉาชีพนะคะ ผู้ใดเนาะที่ติดตามทางเพจ Facebook เนาะค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าพหัสผ่องแผ้วที่มีรูป
เป็นเฟซปลอมไม่ใช่เพจ
เดียว เป็นเฟซปลอมนะคะ เพราะว่าเอาชื่อเราเอาหน้าตาเราเอาเสียงเราไปโพสต์ลงว่า
เฟซปลอม อย่าหลงเชื่อ
รับรายชื่อไปให้ปู่ศิลาเปิดดวงให้ว่าซั่นเพิ่นโพสต์ลงเฟซเนาะแต่ว่าเพิ่นบล็อกหมดเดะบล็อกแม่เพ็ญบล็อกพี่พหัสบล็อกแม่บล็อกอาเดือนบล็อกหมดบล็อกทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ มีแต่ FC หลายๆคนค่ะที่อยู่ในกลุ่มนั้นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในกลุ่มนั้นแคปหน้าจอมาให้เบิ่งค่ะเนาะว่าเป็นของแท้บ่ว่าซั่นแม่เพ็ญก็ว่าบ่แม่นเด้อเนาะทางเราทางเฮาบ่เคยที่จะประกาศรับรายชื่อไปเปิดดวงกับปู่เด้อเนาะบ่มีค่ะแล้วก็บ่มีวัตถุมงคลที่จะขายมั่วขายชั่วเนาะค่ะ FC มีหลายๆคนว่าโอนเงินไปแล้วจองกำไลก็บ่แม่นแบบของเฮาอีกเนาะแล้วก็บ่บางคนก็บ่ได้เงินพร้อมเนาะบ่ได้ของแล้วก็เสียเงินไปซื่อๆน่ะค่ะ FC แม่เพ็ญแจ้งเตือนผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มนั้นผู้ใดที่เห็นอยู่หน้าเพจ Facebook ช่วยบอกต่อๆกันด้วยเด้อเนาะค่ะ เพราะว่ามิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบ มันเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะมันเอาข้อมูลเฮาไปเฮ็ดหลอกลวงคนอื่นเฮ็ดให้คนอื่นมาเข้าใจผิดเฮาเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงกันต่อๆไปให้ได้หลายๆคนเด้อค่ะ เพื่อเนาะหลายๆคนสิได้บ่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะแม่เพ็ญกับพี่พหัสก็บ่จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วเนาะก็ประกาศแล้วประกาศอีกอยู่ใน YouTube เนาะค่ะ FC ยังมีอยู่เรื่อยๆมาแฮงเต็กค่ะแฮงเต็กค่ะเดี๋ยวนี้หนักเข้าหนักเข้าทุกมื้อค่ะ พวกมิจฉาชีพค่ะเฮาเคลื่อนไหวหยังหน่อยหนึ่งมันรู้จักเบิดค่ะพอแต่ลงมื้อนั้นเนาะพอแต่ลงคลิปทาง YouTube ว่าจะไปบูชาของวัตถุมงคลจากปู่ศิลาเนาะเฮายังบ่รู้ว่าเฮาจะไปบูชาหยัง มันก็เอาไปโพสต์ว่าผู้ใดที่สั่งจองกำไลให้โอนจอง มันว่าเนาะ เอฟซีก็เชื่อหลายคนเด้ ทั้งๆ ที่เฮายังบ่ทันฮอดวัดนะ ยังบ่ทันไปฮอดวัดค่ะ เอฟซี แจ้งเตือนเด้อค่ะเนาะ บอกต่อๆ กันแน่ค่ะ ทั้งช่องพี่พหัส ทั้งช่องแม่เพ็ญ ทั้งช่องเจ๊แดงเนาะ ผู้ใดที่มีหมู่เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่บ่เกี่ยวข้องกับเฮา ฝากแจ้งเตือนไปด้วยเด้อค่ะเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพาเอฟซีทั้งช่องค่ะ มาตามเอาแนวทางฮานอยของสี่เซียนวันนี้เนาะ ว่าเมื่อวานนี้ของสี่เซียนเป็นจังใด เมื่อวานนี้เป็นจังใดแน่ค่ะ เอฟซี มีผู้ใดมาแน่เนาะ เมื่อวานนี้มีหลายสำนักค่ะ ที่ลงช่องน้องคำแพง channel เข้าเนาะค่ะ ของพ่อเกรียงเน้น 82 84 เนาะ ก็มาที่ 82 ค่ะเนาะ 82 28 ของเขา เซียนลองเบิงเนาะ เซียนลองเบิงก็เข้า แล้วก็ของไผเนี่ย หลายๆ อยู่เนาะ ของช่างคมเนาะ ช่างคมก็เข้านะคะ ของยายหน่อยก็เข้าตัววิ่งตัวรูดนะคะ ฝากกดติดตามให้เด้อเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นแม่เพ็ญจะลงให้ค่ะ แนวทางของช่างคม พ่อเกรียง แล้วก็ยายหน่อยก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะให้มาก่อนตลอดเลย เลขออกปุ๊บเพิ่นจะเฮ็ดมาให้พร้อมเนาะ เฮ็ดได้พร้อม แต่มื้อนี้บ่ทันลงให้ค่ะ เพราะว่าลงคลิปไปกะคลิปมื้ออื่นเนาะ คลิปฮานอยก็จะทับถมไป เอฟซีบางคนก็จะบ่เห็นจังซี้นะเนาะ แม่เพ็ญก็อยากลงไว้ให้อยู่ แต่ว่าคลิปคนอื่นจะทับถมไป เอฟซีก็บ่เห็น จะถามหาอีกเนาะ อ้าว ผลฮานอยเมื่อวานนี้ค่ะ นอยพิเศษบนออก 023 เนาะ ล่างออก 85 นอยปกติบนออก 942 ล่างออก 63 นะคะ นอย VIP บนออก 967 บนออก 967 ล่างออก 88 เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญท้ายคลิปแม่เพ็ญจะให้เบิ่งเด้อค่ะ เพจเฟซปลอม เดี๋ยวจะให้เอฟซีทั้งช่องได้เบิ่งเอาไปเตือนกันเนาะ แม่เพ็ญก็เมื่อยเลย เฮ็ดจังใด โพสต์แล้วโพสต์อีก เอฟซีเมื่อวานนี้ขนาดแคปหน้าจอของเพจตัวนั้นมาโพสต์ลง เอฟซียังเชื่ออยู่ว่าแม่นเขา ว่าแม่นเฮาพาอัน ขอฝากด้วยคนสิว่าซั่น โอ้ย เนาะ เอฟซีก็บ่อ่านหัวข้อบ่เนาะว่ะ อ่ะ เจ้าแรกของพี่พหัสเมื่อวานนี้ ฮานอยให้วิ่งรูด 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวรองนะคะ จับคู่ก็ให้เข้าที่ 23 ตรงๆ บนของนอยพิเศษนะคะ เสียดายบ่มี 24 เนาะ คันซั่นสิเข้านอยปกตินำเนาะ อ่ะ เข้าหนึ่งนอยค่ะ ของพี่พหัส ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 2 ตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของเซียนโคราช 7 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัว จับคู่ให้เข้าที่ 76 นะคะ 76 หรือว่า 67 นอย VIP นั่นเองเนาะ เข้า 1 นอยค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ 3 กับ 9 มาที่ 3 จับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ ได้ผลงานแนวทางของเมื่อวานนี้กันแล้วค่ะ มาเอาตัวเลขของวันที่ 7 กันยายน 2567 กันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ของพี่พหัสให้มาวิ่งรูดบนล่างฮานอย 3 กับ 2 เน้น 3 รอง 2 นะคะ จับคู่ให้ 30 31 34 38 20 21 24 แล้วก็ 28 นั่นเองเนาะ เน้นให้ 30 31 38 แล้วก็ 34 ค่ะเนาะ ตัวเน้นค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้พี่พหัสก็ทำผลงานออกมาได้ชุดรองนะคะ ชุดเน้นบ่มาค่ะ มาชุดรองนะคะ 2 3 ตรงๆ บนของนอยพิเศษนะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าตัวรองเนาะ ส่วนวันนี้วิ่ง 3 เน้น 3 รอง 2 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดชุดเน้น 30 31 34 38 20 21 24 แล้วก็ 28 มาเอาของเซียนอุดรต่อเลยค่ะ เซียนอุดรให้วิ่งรูดเน้น 8 รอง 4 นะคะ จับคู่ที่ 82 81 83 41 42 43 เน้น 81 82 แล้วก็ 83 ค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้แค่วิ่งรูดนะคะ จับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนวันนี้ก็เน้น 8 รอง 4 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ที่ชุดเน้น 81 82 83 ชุดรอง 41 42 43 นั่นเองเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของเซียนอุดรและพี่พหัส channel วันนี้ค่ะ วันที่ 7 กันยายน 2567 จ้า ได้แล้วเนาะ สองเซียนค่ะ FC ทั้งช่องมาต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราช ฮานอยรวม วิ่งรูดที่ 1 กับ 2 วันนี้นะคะ เน้น 1 รอง 2 เนาะ จับคู่ที่ 12 13 14 16 20 23 24 26 เน้น 12 13 14 และ 16 ค่ะ ของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งรูดที่ 7 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่ให้เข้าที่ 76 นอย VIP นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ เลขออกตัวกลับก็คือ 67 เนาะ เพิ่นให้มา 76 ชุดเน้นนะคะ ส่วนวันนี้เน้น 1 รอง 2 เนาะ วิ่งรูดเนาะ ชุดเน้น 12 13 14 16 ชุดรอง 20 23 24 และ 26 ค่ะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้สุดท้ายท้ายสุดต่อ ปิดท้ายด้วยของเซียนเชียงใหม่ ก็คือวิ่งรูดวันนี้ 3 กับ 8 เน้น 3 รอง 8 จับคู่ที่ 30 31 32 33 80 81 82 แล้วก็ 89 เนาะ เน้น 30 31 32 และ 38 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่เข้าตัววิ่งตัวรูดตัวเน้นอยู่ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนวันนี้ 3 กับ 8 เน้น 3 อีกแล้วเนาะ ชุดเน้น 30 31 32 38 เนาะ แล้วก็ 80 81 82 และ 89 ค่ะ อ่ะ ได้แล้วแคปหน้าจอเอาของสองเซียนค่ะ เซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อ นี่ค่ะ FC เฟซปลอมนะคะ มันก็จะโพสต์ไปว่า พรุ่งนี้ผมจะนำรายชื่อไปให้ปู่ศิลาเปิด เอา นี่ค่ะ เปิดดวงรับเงินล้าน เพิ่นว่า ใครจะฝากทักแชททักไลน์มาเด้อ เพิ่นว่า พร้อมรับของดีจากปู่ศิลาพุ้น เพิ่นว่า นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ อันนี้ก็โพสต์อีก พรุ่งนี้ผมจะนำรายชื่อไปให้ปู่ศิลาเปิดดวงรับเงินล้าน ใครจะฝากทักมาเด้อ พร้อมรับกำไลหินหยกเงินล้านหนึ่งเส้นต่อคนพุ้นน่ะ โอกาสแบบนี้อาจมีแค่ครั้งเดียวเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า ใครจะฝาก ทักแชทหรือทักไลน์มาเด้อ พุ้น เก่งคักเนาะค่ะ FC แม่เพ็ญก็บ่จักสิว่านำละ เมื่อย เอา นี่ค่ะ เนาะ โพสต์แล้วโพสต์อีกเนาะ ก็ยังเป็นคือเก่าอยู่ ฝากบอกต่อๆ กันได้เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ พหัส พหัสผ่องแผ้วเป็นรูปคนเดียวเนาะค่ะ เป็นรูปของคนเดียวค่ะ ถ้าเป็นเฟซนี้ถึงจะเป็นเฟซจริงนะคะ FC เด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง
จับให้หนูให้หน่อยสิ
อะไรคะ
จับให้หนูให้หน่อยสิ
เปิดชับให้หนูให้หน่อยสิ แม่ทำงานอยู่สิลูก อ่ะ ไปเข้าไปห้องนอนไป ไหนล่ะเฟซ พหัส บ่เห็น เฟซเฮาแท้ๆ นะ บ่ค่อยเด้งนะคะ FC เพราะว่าเฮาบ่ค่อยโพสต์เนาะ จะมีรูปครอบครัวนะคะ เฟซจริงๆ ของแม่เพ็ญกับพี่พหัส เป็นรูปพี่พหัส รูปแม่เพ็ญ แล้วก็รูปน้องคำแพงอยู่นำกันเนาะ เฟซจริงค่ะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอแจ้งเตือนมิจฉาชีพด้วยเด้อ บอกต่อๆ กันด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ